สวัสดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยชาญ ถาวรเวช อธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากร อันที่จริงแนวคิดนี้ก็ไม่ใช่เป็นแนวคิดที่ใหม่นะครับในอดีตนั้นเรามีโรงเรียนเตรียมศิลปากรซึ่งตอนหลังก็เป็นโรงเรียนช่างศิลป์นะครับแล้วก็ผลิตคนเนี่ยสำเร็จแล้วก็เข้าไปเรียนศึกษาไปเรียนไปศึกษาในมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีเพาะช่างก็เป็นโรงเรียนที่เตรียมคนที่จะเข้าศิลปากรด้วยเหมือนกันนอกเหนือไปจาก ผลิตคนออกไปเป็นผู้สอนทางด้านศิลปะนะครับ นอกจากนั้นก็เตรียมอุดมศึกษาก็เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับที่จะ ผลิตนักเรียนเข้าไปในสถานศึกษาอุดมศึกษานะครับอันนี้ก็เป็นความคิดที่เคยทำมาในอดีตอยู่แล้วนะครับในส่วนที่เป็นข้อดีก็คือเราเตรียมคนนะครับเตรียมคนที่จะเข้าไปเรียนนะครับเรียนอย่าง ที่ตัวเองต้องการเพราะสามารถที่จะรู้ตัวเองว่าชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรนะครับเพราะมิฉะนั้นแล้วเมื่อเข้าไปเรียนในระดับมหาลัยแล้วก็พบว่าไม่ใช่ในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีในการที่จะเรียนในเรื่องเตรียมความพร้อมหรือเตรียมอะไรต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายวิชาชีพนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนอกจากนั้นก็ ทำให้การเรียนการศึกษาในอุดมศึกษาเนี่ยดีขึ้นมากขึ้นเพราะว่านักศึกษาได้ถูกเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ระดับม.ปลายนะครับเมื่อมาเข้ามหาลัยก็ทำให้พร้อมที่จะเรียนอย่างเต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายวิชาชีพนะครับนอกจากนั้นในปัจจุบันนี้ศิลปากรเองก็มี credit bank นะครับประโยชน์ของ credit bank คือนักเรียนม.ปลายเนี่ยสามารถเรียนวิชาต่างๆในมหาวิทยาลัยศิลปากรได้เลยนะครับในบางหลักสูตรที่เขาสามารถทำได้นะครับแล้วก็จะทำให้การ เรียนในมหาวิทยาลัยนั้นแทนที่จะเป็น4ปีก็อาจจะเป็น3ปีครึ่งอะไรต่างๆพวกนั้นก็เป็นข้อดีอันในการที่จะเรียนรู้อะไรต่างๆก่อนที่เขาจะเข้ามหาวิทยาลัยในระดับการเตรียมวิชาชีพนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีครับส่วนข้อเสียก็คือว่า ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าเมื่อเลือกไปแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่แต่ผมก็ยังคิดว่ายังดีกว่าไปเปลี่ยนในระดับอุดมศึกษานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีในขณะเดียวกันเรียนวิชาชีพเนี่ยควรจะดูควรจะ ให้ความสนใจวิชาสามัญด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษนะครับคณิตศาสตร์อะไรต่างๆพวกนั้นมันมีความสำคัญนะครับถ้าอังกฤษสำคัญอย่างไรเกิดคุณเป็นศิลปินคุณไม่ได้ขายงานเฉพาะในประเทศไทยใช่ไหมฮะคุณขายงานต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณเก่งภาษาอังกฤษคุณก็จะกว้างไกลมากขึ้นนะครับหรือแม้คุณจะต้องเรียนรู้คุณต้องสนใจคณิตศาสตร์เพื่ออะไรครับเพื่อคุณเป็นผู้ประกอบการในสิ่งที่คุณผลิตมาที่คุณออกแบบมาที่คุณสร้างสรรค์มานะครับถ้าคุณไม่มีความรู้ในเชิงของการประกอบการก็จะ เสียเปรียบในวงการธุรกิจนั้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากที่ อาจารย์อยากจะเน้นให้ทุกคนว่าถึงแม้เราจะเตรียมวิชาชีพแต่ก็อย่าลืมวิชาสามัญอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ ครับ สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเราจะได้คนที่ มีความ ต้องการที่จะเรียนในวิชาชีพนั้นอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าเมื่อมีความต้องการที่จะเรียนในวิชาชีพนั้นตรงกับที่ตัวเองต้องการแล้วจะมีความสุขในการเรียนรู้แล้วก็ทำให้ เต็มที่นะครับหรือเป็นบัณฑิตที่มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นเมื่อเขาได้เรียนทุกอย่างอย่างสมบูรณ์แบบนะครับแล้วแต่อย่างไรก็ตามนี้ก็ต้องใช้เวลาเพราะว่าการที่จะให้ทุกโรงเรียนในประเทศเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับที่เราวาดฝันไว้เนี่ยก็คงต้องใช้เวลาเพราะจะต้องเตรียมอาจารย์ที่มีความสามารถทางด้านนั้นๆเพื่อที่จะเข้าไป เป็นผู้ที่จะให้ความรู้กับนักเรียนนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็คิดว่าในปัจจุบันนี้หลายมหาวิทยาลัยก็มีการเรียนออนไลน์นะครับหรือมี credit bank ซึ่งเมื่อเรียนแล้วก็สามารถที่จะ เก็บหน่วยกิตไว้ใน credit bank แล้วก็เอาไปใช้เมื่อเข้าไปเรียนในระดับอุดมศึกษาสิ่งนี้ก็อาจจะช่วยขึ้นโรงเรียนอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพียงแต่ดูว่ามหาวิทยาลัยไหนหลักสูตรใดที่มีการเรียนรู้เบื้องต้นพื้นฐานก็สามารถที่จะสมัครเรียนในอันนั้นได้นะครับอันนี้ก็น่าคิดว่ามหาวิทยาลัยทุกภูมิภาคจะมีส่วนสำคัญในการช่วยในเรื่องนี้ครับ ส่วนมหาลัยศิลปากรนะครับเราก็มี credit bank นะครับเราก็มีการที่จะ เก็บสะสมหน่วยกิตตั้งแต่ก่อนเข้านะครับในขณะเดียวกันแล้วก็มีศูนย์นวัตกรรมการศึกษาแห่งมหาวิทยาลัยศิลปากรซึ่งจะมี ความรับผิดชอบในเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์นะครับแล้วก็ คณะต่างๆที่เป็นหลักสูตรวิชาชีพเนี่ยเขาก็จะเตรียมความพร้อมในเรื่องการที่จะเปิด ให้การศึกษานะครับกับ นักศึกษากับนักเรียนทั่วๆไปรวมทั้งนักศึกษาในมหาลัยอื่นด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากนั้นเราก็คิดว่าบางรายวิชาเนี่ยคนภายนอกสามารถเข้ามาซิทอินได้เข้ามาเรียนได้ด้วยนะครับก็จะทำให้ เราได้คนที่สนใจที่จะเรียนในหลักสูตรของเราอย่างแท้จริงครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ศิลปากรตอนนี้ก็เปิดรับทุกอย่างนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้ติดตามรับฟังข่าวสารในเรื่องของการเรียนระบบ แบบใหม่นี้นะครับระบบออนไลน์หรือว่าเป็น ระบบที่พยายามที่จะเอื้อกับทุกคนนะครับในขณะเดียวกันมหาลัยก็มองว่า เป็นไปได้ไหมที่นักศึกษาเนี่ยอาจจะเลือกวิชาเอกแล้วก็วิชาเอกที่ตัวเองถนัดนอกจากนั้นก็วิชาโทเนี่ยนักศึกษาสามารถที่จะไปเลือกเอาตามที่ตัวเองสนใจนะครับเพื่อที่จบออกไปแล้วก็สามารถเป็น ผู้ประกอบวิชาชีพที่มี ความถนัดในเรื่องหลักแล้วก็มีความชำนาญในเรื่องรองๆหลายๆเรื่องเพื่อเอาไปประกอบวิชาชีพในอนาคตต่อไปนะครับ